อันนี้ก็เป็นรถเที่ยวที่สี่แปดหกน้ำตกกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้มาถึงสถานีสะพานแควใหญ่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีครับผม รอรถสี่แปดหกสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาเปลี่ยนมุมถ่าย วันนี้ไม่แน่ใจซูมได้เปล่า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะครับผม เรายืนหลังเส้นนะ เดี๋ยวผมดูให้ จี อี เบอร์อะไร สี่ศูนย์อะไรสักอย่างนะครับมองไม่ชัดผม ผมดูให้นะครับผม มัน นำโดย จี อี ซี ศูนย์หนึ่งแปด ครับผมเลขเดิมกับเมื่อวานครับ วันนี้ทำขบวน สี่แปดหก ตรงเวลาครับ เบิ้ลเครื่องนะครับปู่ จี อี ซี ศูนย์หนึ่งแปด จี อี ซี ศูนย์หนึ่งแปด รถเที่ยวที่ สี่แปดหก ครับผม รถบชสเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จอดสะพานแควใหญ่นะครับ ก็วันนี้มาตรงเวลาเป๊ะๆเลย ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม